รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สร้างสรรค์ A-SHINE Clean Beauty นวัตกรรมครีมบำรุงผิวชะลอวัยจากอะโวคาโด ใส่ใจสิ่งแวดล้อม จุดประกายแนวคิดผู้ประกอบการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือมทรธัญบุรี ได้เปิดตัวนวัตกรรมเครื่องสำอางใหม่ล่าสุด A-SHINE Clean Beauty The Anti-Aging Avocado Secret Collection ผลงานของอาจารย์นักวิจัย คณะการแพทย์บูรณาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณกันต์วลัย วิศิษฎศรี และผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์วดีทั่งมั่งมี จากอะโวคาโดเหลือทิ้ง สู่ครีมบำรุงผิวหน้าสุดล้ำ ผสานนาโนเทคโนโลยี พัฒนา Anti-Aging Facial Cleansing Hydrogel และ Anti-Aging Nano Emulgel ต้านริ้วรอยอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยตามแนวคิด Clean Beauty และพร้อมถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชน สร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อโลก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณกันต์วลัย วิศิษฎศรีได้กล่าวถึงการพัฒนา A-SHINE Clean Beauty คือการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร อย่างเปลือกและเมล็ดอะโวคาโด มาสร้างคุณค่าใหม่ ด้วยเทคโนโลยีพลังงานต่ำ สกัดสารสำคัญที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิวหนัง ช่วยให้ผิวพรรณคงความยืดหยุ่น ชุ่มชื้น และดูอ่อนเยาว์อย่างเป็นธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ในชุด A-SHINE Clean Beauty ประกอบด้วย Anti-Aging Facial Cleansing Hydrogel และ Anti-Aging Nano Emulgel ซึ่งพัฒนาด้วยวิธีการที่คำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุด ปราศจากสารเคมีอันตราย ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง และไม่ทดสอบในสัตว์ แต่ใช้การทดสอบกับเซลล์ผิวหนังมนุษย์แทน เพื่อยืนยันความปลอดภัยอย่างแท้จริง ซึ่งมีข้อดีคือลดการทารุณกรรมสัตว์ และส่งเสริมความเมตตา อีกทั้งยังสนับสนุนวิธีการทดสอบทางเลือก และนวัตกรรมที่ไม่ต้องใช้สัตว์ จึงเป็นทางเลือกที่ให้ความสบายใจในการเลือกซื้อแก่ผู้บริโภค นอกจากนี้ยังเลือกใช้น้ำมันหอมระเหยจากธรรมชาติ แทนน้ำหอมสังเคราะห์ที่มีกลิ่นอ่อนโยน พร้อมคุณสมบัติบำรุงผิวอย่างล้ำลึก รวมทั้งมีกระบวนการผลิตที่เน้นการใช้พลังงานต่ำ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ตามแนวทาง Clean Beauty ที่แท้จริง ตอบโจทย์เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขณะนี้ผลิตภัณฑ์ A-SHINE Cream ได้ยื่นขออนุสิทธิบัตรแล้ว ยืนยันถึงความคิดสร้างสรรค์และความเป็นเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาของมทรธัญบุรี ที่มุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม ผู้ที่สนใจสามารถขอรับคำปรึกษาและติดตามความก้าวหน้าของผลงานวิจัยนี้ได้ที่แฟนเพจ คณะการแพทย์บูรณาการมทรธัญบุรี